ครับสวัสดี เอฟ ซี เวียงห้วยแถลงทุกท่านครับวันนี้ก็มา พบกันอีก เช่นเคยครับ ในค่ำคืนยามดึกๆวันนี้นะครับก็มา ชมคลิปมาพระเครื่อง แบ่งปันในช่อง YouTube เวียงห้วยแถลงครับ ถ้าสนใจ พระที่ไหนก็ ทักไลน์เข้ามาสอบถามราคากันที่ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด ครับทั้งเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ครับแอด ผมไม่ได้ทำ ไอ ดี ไลน์ไว้นะครับก็เอาเบอร์โทรนี่นะครับ ก็มาพูดคุยแบ่งปันพระเครื่อง ก็ได้พระก็มาพยาย คัดสรรมาให้ เอฟ ซี ที่สนใจพระเครื่องครับ ก็บางคนก็ เล่นพระไม่เหมือนกันครับปรีถนัด ทางพระเก่า คือดูเก่าไว้ก่อนก็พยายามคัดเก่าๆมาให้ เอฟ ซี นะ วันนี้ก็เอาใจ แฟน ที่นิยมพระเครื่องเก่าๆนะวันนี้ก็ มานำเสนอให้ เอฟ ซี ก็ สิบกว่าองค์ฮะสิบเอ็ดองค์ฮะวันนี้ก็ มา ชมกันเลยครับองค์แรกก็เป็นพระสมเด็จฮะ สมเด็จ ก็จะออก เป็น พระกุเก่านะฮะองค์นี้ก็เป็น บางขุนพรหมฮะนี่ ก็จะเป็นพระค่อนข้างที่จะ เนื้อหามวลสารก็ ถ้าเป็นฟอร์มแบบผม อ ชอบเล่นพระเก่านี่เป็นพระสไตล์เนื้อผงพุทธคุณองค์นี้ผมว่าตอบโจทย์ ความรู้สึกของผมว่าเป็นเป็นเป็นพระค่อนข้างเก่านะครับนะครับคือเอามาแบ่งปัน เอฟ ซี นี่ก็ มีความรู้สึกว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับองค์นี้ก็เป็นพระ เนื้อหาค่อนข้างจะ เก่า ถูกใจฮะ คนนำพาฮะอย่างผมนี่ก็ ก็นำเสนอ ภาพมวลสารแบบนี้คือ ดูค่อนข้างว่าจะเป็นพระที่ว่า สองแล้วถูกใจฮะมวลสารนะครับ ก็อาจจะถูกใจ เอฟ ซี หลายๆคนครับที่ชอบเล่นพระเนื้อผงครับ เนื้อหามวลสารก็จะออกเป็นเกบ ผง เป็นเกบผงเนื้อหามวลสารก็จะเป็น นี่ฮะ ในองค์พระ ชิ้นส่วนข้างหน้านี่ก็จะเป็นพระที่ มวลสารเกบผงพุทธคุณ มีความหนึบ มีความหนึบความซึ้งในมวลสารครับเนี่ย มีความหนึบความซึ้งในมวลสาร เนี่ย ทั่วองค์พระนี่ จะมีผิวเป็นสองชั้นนะ นะครับ ชั้นนอกก็จะออกเป็นคราบแป้งนะคราบแป้ง ชั้นในก็เป็นมวลสารที่ออกเนื้อตุบตับ เนื้อมีความ ความความอร่อยฮะของมวลสารพุทธคุณฮะนี่ฮะ เข้าใจว่าเป็นพระที่ เก่ามีอายุฮะ มวลสารก็มีการเซต ตัวฮะ คือ เอฟ ซี ก็ชมไปฮะ ชมไปก็ชมคลิปที่ผมเลื่อนให้ดูก็ พิจารณาตามความรู้สึกในความรู้ของ เอฟ ซี นะฮะผมก็เป็นคนนำพา นำพามาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ฮะถ้าถูกใจก็ นะ แอดไลน์เข้ามาที่ โทรศัพท์ผมนะก็สอบถามราคากันได้ ชมรูปเพิ่มเติมได้หรือไม่ก็รอรูปสตูอะไรประมาณนั้นฮะ ถ้าสนใจรีบเร่งอยากได้ก็ มาดูเองกับผมก็ได้นะครับนี่ พบตัวง่ายครับผม ซื้อขายกับผมเนี่ยพบตัวง่ายไม่ได้ไปไหนครับ อยู่ในสนามพระเครื่องนะ ก็ เดินหาของหยิบของ มาแบ่งปัน เอฟ ซี ทั้งใน YouTube แล้วก็หน้า Facebook นะ องค์นี้ก็เป็นพระพิมพ์ฐานแซมครับเนี่ย ขอนอกเรื่องไปสักนิดหน่อยครับขออนุญาตนอกเรื่องมาหน่อย ลักษณะว่านอกเรื่องไปก็ เอฟ ซี ก็เข้ามาดู เข้ามาดู มวลสารเข้ามาดูพระก็ นะครับพิจารณาไปฮะ ก็มืออาจจะสั้นๆนะฮะ นี่ฮะมวลสารที่เห็นนี้ก็คือ เป็นพระผิวสองชั้นฮะนี่ฮะ ก็เป็นพระบางคนพรม เรียกว่าพระสองคองฮะตรงนี้ผมในความรู้สึกของผมนะฮะยัง ยังเข้าใจตามนี้ ดูมาดูข้างหลัง ข้างหลังก็โชว์มวลสารเลยฮะนี่โชว์ มวลสารนะครับเนื้อนี่สุดยอดมากครับ สภาพแบบนี้นี่ไม่หักไม่ซ่อมนะฮะ ไม่หักไม่ซ่อม เนื้อมวลสารอยู่ครบฮะเนื้อหนุบๆฮะ เป็นข้างหน้าก็นี่อ่ะข้างนี้ก็องค์นี้ก็ข้างหลังครับ ก็จะมี ลักษณะแบบบางจุดก็เป็นผ้าผิวสองชั้น เนื้อในข้างในก็จะเป็นเนื้อแบบ มวลสารผงพุทธคุณ มีมวลสารให้เห็นก็จะมีเม็ดแดงๆเม็ดแดงๆที่เขาบอกว่า พระกำแพงชิ้นส่วนพระกำแพงเม็ดแดงๆฮะ เนี่ย ก็จะมีชิ้นส่วนแบบ เม็ดแดงๆมีชิ้นส่วนอันนี้ฮะ ก็จะมีลักษณะนะ ก็เม็ดสีเทากรวดสีเทา มวลสารอะไรบ้างนั้นนะผมผม ก็มันแล้วแต่ครับว่าจะมีมวลสารอะไรมั่งครับนี่ครับ ไม่ได้ แล้วแต่แต่องค์มีมวลสารไม่ เขาเรียกเขาเรียกอะไรแล้วแต่แต่แล้วแต่คกฮะบางองค์ก็ มีมวลสารแตกต่างกันฮะ เพราะพระสมเด็จนี้แล้วแต่คนชอบฮะ แต่ในความรู้สึกของผมเนี่ยถ้าเนื้อแบบนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นผมเจอในสนามนี้ ที่ได้มาวันนี้ก็ถือว่าโชคดีผมถูกใจมากครับได้มาวันนี้ก็เป็นเนื้อที่ อีกเป็นเนื้อหามวลสารอีกอย่างหนึ่งที่ เขาเรียกว่าถูกใจฮะชอบใจถูกใจฮะเนี่ย ก็จะเป็นพระที่ ได้นำมาพูดคุยกับ เอฟ ซี นำเสนอองค์แรกลงองค์นี้ฮะ ก็ขอ เอฟ ซี ที่ถ้าสนใจองค์นี้ก็ บอกได้ว่าขอราคาแบบ ท่านที่ฟิตจริงๆฮะถ้าจะชอบสมเด็จนี้ก็ ขอท่านที่ ฟิตราคาจริงๆฮะ คือ ไม่ได้ ไม่ได้กลัวแบบกลัว กลัวขายไม่ได้ฮะกลัวเปิดราคาไปกลัวแบบ ลูกค้าจะตกใจอะไรเงี้ยนี่ ขายแบบ ไม่รับประกันไม่พอกลัวแพงอีกอย่างนี้ประมาณนี้ครับ ก็ ไม่เป็นไรครับถ้าว่าสนใจก็อยากได้ก็ เอฟ ซี ก็ ต่อราคากันได้ครับนี่ นี่เป็นพระพิมพ์ฐานแซม บางขุนพรหมนี่พระผิวสองชั้นฮะ ก็ให้สมศักดิ์ศรีพระเนื้อผงเบญจภาคีฮะ นำ องค์แรกลงเลยนี่ฮะ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เดี๋ยวถ้าว่างๆก็ จะมาถ่ายสตูอีกทีหนึ่งครับนี่ก็มาดู ดูว่า เน้น ถูกใจก่อนขอให้ถูกใจก่อนนี่ครับ โอ้ ต่อไปก็มาดู พระองค์ที่สองนี่องค์ที่สอง ก็ เอาชิ้นนี้แล้วกันครับนี่ เป็นพระ ที่ เขาเรียกอยู่ในชุดเบญจภาคีฮะวันนี้ ก็ขายผ้าเกินตัวเองเลยครับเกินความสามารถเกินชื่อเสียงตัวเองเลยวันนี้ ก็มา ชมพระที่ เขาเรียกอะไรพระที่ พระเบอร์โตเขาเล่นกันครับนี่ก็เป็นพระที่ เบอร์โตเขาเล่นกันแต่เบอร์เล็กๆอย่างผมก็ ก็ต้องลองดูครับเผื่อมีคนถูกใจ อันนี้ก็เป็นพระสมโกกำแพงเพชรเป็นพิมพ์กลางนะฮะ ชำรุดความสมบูรณ์ก็ตามที่ เอฟ ซี ได้พิจารณากันเลยครับได้ชมกันเลย ก็จะมีชิ้นส่วนช่วง เนี่ยช่วงเขาเรียกว่าช่วง ช่วงอกช่วงอกกระเทาะไปนิดนึงฮะ คือบอกตามตรงเลยว่าได้มาวันนี้ครับ ไปแบ่งป่าแกมาวันนี้ฮะนี่ก็ ก็ เขาเรียกว่า พระทุกองค์มีเนื้อคู่นะฮะคือจังหวะไปได้มา ตอนแรกว่าจะอุบไว้ละ จะไม่ทำคลิปเมื่อว่าทำคลิปวันหลังอะไรประมาณนั้น แต่เอาแต่ว่าได้มาแล้วทำเลยฮะ เพราะว่า พระทุกองค์มีเนื้อคู่ครับ ทำมาก็คนที่ดูเป็นคนที่ชอบนี่ ถ้า เขาดูเป็นเขาก็สอบถามกันราคาเองครับแพงไม่กลัวครับกลัวไม่ได้ของนี่บางคนเขาก็ชอบแบบนี้ครับ นี่ฮะนี่ก็ เป็นพระที่ถูกใจครับ ถูกใจ เอฟ ซี ที่ชอบเรียนพระเก่า เป็นพระซุ้มกอที่ ใครๆก็อยากได้ครับมีกูแล้วไม่จน ก็ได้มาวันนี้ครับ นี่มาพูดถูก คือได้มาแล้วแบบวันนี้ถูกใจมากครับนี่เป็นพระที่ เนื้อดินนะเนื้อดิน จริงๆผมในความรู้สึกของผมคิดว่าพระคงไม่ได้ผ่านการเผาแล้วน่าจะเป็นพระเนื้อ มวลสารจะเป็น ผงเกสรไปทับถมกันมากๆมันก็เลยลักษณะสองก็จะคล้ายๆเนื้อดินนะ แต่ลักษณะถ้าลงกล้องไปแล้วก็จะเป็นพระที่ แก่ผงว่านนะนี่แก่ผงว่านแก่ผง เขาเรียกอะไรนะ แร่ดอกมะขามอะไรประมาณนั้นนะนี่ อันนี้คือ ความหนึบขององค์พระเลยฮะนี่นี่ นี่ไล่ดูจากข้าง จากข้างบนถึงข้างล่างเนี่ยนี่ องค์นี้นี่มวลสารแบบ จัดจ้านมากครับ นี่ เนื้อนี้ สภาพนี้ ถือว่าสมบูรณ์มากครับนี่ ก็ ถ้าฟิตฟิตก็ ทักทายสอบถามราคากันได้ครับ ฟิตในที่นี้ไม่ต้องไม่ไม่ต้องแพงครับ เพราะพระมันราคามันอยู่ที่ที่องค์พระอยู่ครับ พระทุกองค์มีราคาอยู่ที่ตายตัวอยู่ที่องค์พระครับ พิมพ์เดียวกันบางองค์ก็มีแพงบางองค์ก็มีถูกครับอันนี้ ไอ้องค์นี้ก็ เป็นพระที่ค่อนข้างที่ ชัดเจนฮะนี่เนื้อหามวลสารนี้เป็นพระที่ชัดเจน เนี่ย ถึงจะ ชำรุดที่หน้าอกนิดหนึ่งโดยธรรมชาติก็จะมีมวลสารอยู่ นี่แร่ก็ นี่ฮะ ส่วนร่องลึก บางบางบาง บางตำแหน่งก็จะมีคราบกรุเขาเรียกคราบกรุกำแพงเกาะติดเป็นชั้นๆเขียวๆแต่เป็นนิดๆนะฮะแต่พระก็ ยังมีความส่วนของความสมบูรณ์ฮะ นี่ฮะก็ หนึบๆจัดๆนี่ฮะพระแบบนี้ก็ ไม่ได้เจอบ่อยฮะ นะครับ องค์นี้ก็สนนราคาก็ ตึงๆนิดๆครับขอคนฟิตจริงๆ ต่อไปก็มาดู ขออนุญาตติดตามขออนุญาตนำเสนอองค์ที่สามครับนี่นี่ก็เป็น พระกุ เขาเรียกพระมเหสวนเนื้อชินเงินนี่ฮะ กุวัดพระศรีอยุธยาไอกุวัดพระศรี สุพรรณบุรีนี่เป็นพิมพ์เล็กนะฮะ นี่เป็นเนื้อชินเงิน ถูกใจลงที่ว่าองค์นี้เป็นพระที่ จะออกชินเงินแก่แบบแก่ปลอแก่ตะกั่วนะครับแก่ตะกั่ว นี่ฮะเป็นพระที่ค่อนข้างจะ แบบนะแบบแก่ตะกั่วฮะนี่สวยมีหน้ามีตานี่ฮะดู ดูเรียกผิวธรรมชาติของเนื้อชินเงินก็ เนี่ย ก็ตึงๆฮะนี่ฮะตึงๆสองช่วงไหนสึกๆหน่อยก็ผิวออกแบบ ชิ้นเงินแก่ประหลอดนะแต่ก็จะมีความเป็นที่ว่า แก่ชิ้นเงินแบบ อมตะกั่วแบบโบราณโบราณนะฮะเนี่ยซีดมากครับ นี่ฮะเนี่ย แต่ลงกองตัวจริงก็จะรู้ว่า เนื้อออกวันหน้าแบบชิ้นเงิน ขอบข้างของพระนี่ก็บางมากครับ ถึงจะเป็นแม่พิมพ์ตัวบนตัวล่างเนี่ยนี่ลักษณะของ ของแม่เหสวนนี่ครับต้องบางๆอย่างนี้ครับขอบข้างต้องบางๆครับ องค์นี้ก็นี่ตัดตัดช่อช่วงนี้ ลักษณะจะน่าจะเข้าใจว่าข้างฝั่งนี้เป็น เป็นพิมพ์ข้างหน้านะ เป็นพระ ที่สวยมีหน้ามีตาเนื้อชิ้นเงิน ก็ ฝาก เอฟ ซี ด้วยนะครับต่อไปก็มาดูพระ เนื้อชิน ตะกั่วนี่ เป็น ปรมาจารย์นะ คือว่าเป็นเกจิ ยุค ยุคเก่านะหลวงพ่อเนียมวัดน้อยสุพรรณบุรีนี่ก็เป็นพระ เป็นพระพุทธพิมพ์พระประธานนะ พระประธานใหญ่นี่ เนื้อหาวันหน้านี่ก็จะออกแบบ ชินตะกั่วแบบ อมปลอดอยู่ในตัวฮะนี่ อมปลอดอยู่ในตัว วาวๆเหมือนเหสวนนี่แหละครับนี่ฮะ องค์พระก็จะ นี่ฮะนี่ก็ช่วงกระทบหน่อย นี่นี่ก็โดน ธรรมชาตินะฮะผิว ดินก็แบบดินมั่งแล้วก็เป็นพระผิวออก ไข นวลๆมั่งฮะนี่ฮะนี่ช่วงนี้ ก็มีผิวเปรียบออกนวลๆฮะ เนื้อหาก็จะออก ฟอร์มแบบ ตะกรุดเก่าๆอะไรประมาณนี้นะฮะ นี่ครับเป็นตะกั่วที่ มีราคาแพงมากครับนี่ เป็นพระที่ สภาพหย่อนสวยนิดนึงครับแต่ว่า ความชัดเจนของเนื้อตะกั่วเนี่ยก็ ของพระองค์นี้ก็ยังมีเสน่ห์ นะครับยังมีเสน่ห์อยู่นิดนึงยังเป็นธรรมชาติของ ของแม่พิมพ์อยู่ฮะ ก็ยังมีความลึก ความคมความลึกของ พิมพ์พระนะนี่ครับ ชลูดใหญ่นะครับ นี่ครับช่วงเกศก็โดนนิดนึงข้างก็โดนนิดนึงฮะ น่าจะ น่าจะอยู่แบบเลี่ยมกรอบแล้วแกะออกใช้ความ โดนสัมผัสนะฮะนี่โดน ครีมอะไรประมาณนั้นครับ มาดูที่ก้นนะนี่ ใต้ฐานองค์พระก็วันหน้าก็จะออกแบบ ชินตะกั่วออกวาวๆด้านๆเหมือน คือวันหน้าที่จุดจุดหนึ่งคือกำลังจะเกิดสนิมแดงอะไรประมาณนั้นนะครับก็จะออกวาวๆหน่อย ครับผมนี่ก็เป็นพระที่ ดูแล้วถูกใจครับ อ่าส่วนตัวนี้ดูว่าเก่าเป็นพระค่อนข้างจะเก่า ครับผมเก่าแบบสไตล์ หลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะครับต่อไปก็มาชม ชิ้นต่อไปนะครับนี่ก็เป็น พระหล่อโบราณ พระที่ มีอายุการสร้าง สมัยสงครามอินโดจีนนะนี่ ก็ ปีก็สองสี่แปดห้าเป็นชินราชอินโด จีน พิมพ์ สังคติยาวหน้าเสาห้า องค์นี้เป็นพระที่ผ่านการใช้ฮะ ผิวแบบเขาเรียกอะไรผิวแบบหิ่งหิ่งแบบนี้แบบผิวแบบหิ่งหิ่ง นี่ฮะ ก็จะออก นี่ฮะ ผิวจะออก เหลืองอมแดงนิดนึงฮะผิว เก๋น้ำทองฮะวันณะแบบนี้นี่ เป็นพระที่ มีเสน่ห์ครับนี่ ตามสไตล์พระหล่อโบราณฮะ มีเสน่ห์ ฟอร์มน่ารักครับก็บอกเลยว่าแท้ดูง่ายเลยแบบนี้ เป็นพระเลี่ยมเงิน ใช้แบบ เลี่ยมเงินโบราณฮะแต่หูห่วงนี่จะเป็น เป็นเป็นสเตนเลส เป็นห่วงพุกเก่าอะไรประมาณนี้ฮะไม่ใช่ ไม่ใช่เงินครับเจ้าของเก่าก็น่าจะกลัวพระหายก็เลยต้องใส่ตัด ใส่เลสตรงนี้ฮะใส่เลสที่หูตรงนี้นี่ครับ เป็นชินราชอินโดจีนที่ องค์นี้ไม่มีโค้ดนะครับองค์นี้องค์นี้ไม่มีโค้ด ถ้าพระองค์นี้มีโค้ดนี่สภาพนี้ต้องมี เขาเรียกพระสภาพนี้มีหน้ามีตา ผิวไม่เดิมก็ จะเขาเรียกน่าจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะถ้ามีโค้ดองค์นี้ก็ ตีราคาก็น่าจะ ครึ่งแสนนะถ้ามีโค้ดนะครับ แต่นี่เป็นพระที่ไม่มีโค้ด ก็ราคาก็หย่อนมา หายเยอะไปพอสมควรครับนี่ นี่ครับ นี่ครับแต่ก็ยังเป็นพระ ที่ค่อนข้างที่จะ เป็นพระพิมพ์นิยมอยู่ฮะเป็นพิมพ์ ต้นๆฮะ เป็นสังคติยาวหน้าเสาห้า ประมาณนี้นะ ก็ถ้าผิดถูกก็ขออภัยครับใส่ตรงอาจจะเข้ามาดูอาจจะเซฟผมได้ก็ เรื่องพิมพ์ ก็อาจจะ ไม่เก่งเท่าไหร่ครับแต่เป็นพระที่ ผิวเล็กเก่าจริงๆครับนี่ก็ฝาก เอฟ ซี ที่กำลังมองหา ชินราชอินโดจีนฮะนี่ครับเป็นพระที่ตอบโจทย์ เอฟ ซี ได้เลยครับ โอเคครับเดี๋ยวต่อไปก็ดูชิ้นต่อไปนะครับ ก็มาดู ชิ้นต่อไปเป็น แถวล่างฮะนี่ก็เป็นเอาหยิบองค์นี้เลย เป็นพระหล่อโบราณฮะ นี่ฮะ อันนี้ก็ เขาเรียกว่าพระโมคคัลลาสารีบุตรฮะ ช่วง องค์นี้เลี่ยมพลาสติกไว้ฮะเป็นพระที่ ออกปีลึกๆฮะ สองสี่แปดห้าหลวงพ่อแฉ่งบางพังครับเป็นพระโภคทรัพย์ฮะ ช่วงหู หูเหรียญนะเหรียญหล่อนี่เป็นพระเป็นพระหล่อโบราณครับเจ้าของเขาหยอดกาวกาช้างไว้นะครับ หูหักนะครับนี่เขาก็เลยต่อไว้ เป็นพระที่วันหน้านี่ก็เหมือนอินโดจีนนะครับ เป็นพระที่วันณะใกล้เคียง ถ้าเป็นพระโลหะที่ ที่ สร้างหล่อโบราณเนี่ย ก็วันหน้าจะออกโซนเดียวกันครับนี่ครับ เป็นเนื้ออมเขียวนะฮะนี่องค์นี้ก็ ผ่านการใช้หน่อยนี่ฮะ นี่ฮะช่วงแขนก็มีหลุม ตามพิมพ์ทรงฮะองค์นี้ ก็ การันตีฟาร์มดูง่ายตรงนี้ตามรูป นี่สภาพนี้ก็ ราคายัง พอจับต้องได้ครับนี่นี่ก็ ก็ว่ากันไปครับ หลวงพ่อแฉ่งบางพังเป็นพระโภคทรัพย์ครับเรียกพระโชคลาภฮะ ต่อไปก็มาดู ยอดธงแล้วกันครับชิ้นนี้ก็เป็น ยอดธงอยุธยาครับ ยอดธงอยุธยา พระช่วงนี้ก็มี การใช้โชคโชนนี่การใช้โชคโชน พระ นี่ก็อาจจะ หรือเป็นพระหล่อ หล่อโบราณนะ ก็องค์นี้เป็นเนื้อนาคครับอาจจะเป็น ตามสไตล์เขาครับคืออาจจะ หล่อได้ตามยุคโบราณก็อาจจะ ประมาณนี้นะฮะนี่ฮะประมาณนี้ก็ เป็นพระหล่อส่วนมากก็จะเป็น ลักษณะประมาณนี้คืออาจจะไม่ติดหน้าติดตาก็ได้ครับ นี่ เป็นพระขนาดเล็กๆนะครับ ยิ่งเล็กยิ่งแพงครับพระอยุธยา อันนี้เป็นเนื้อนาคครับ สมัยก่อนนี้ พระอยุธยานี่ก็ จะแพงก็มีสองเนื้อนะครับเนื้อนาคกับเนื้อทองคำนี่นะครับ นี่องค์นี้ก็เป็นยอดธง ยอดธงแบบนี้ก็ พระมหากษัตริย์เป็นคนสร้างครับนี่นี่ เนื้อหาวันณะนี่ พระเนื้อนาคนะครับนี่ผิวนาค ก็ เป็นพระที่ ใส่บูชาออกรบนะฮะสมัยก่อนอยุธยา เป็นพระที่น่า น่าสะสมมากครับนี่ต่อไปก็ มาดูชิ้นต่อไปก็เอาองค์นี้ก่อน ชิ้นนี้ก็เป็น พระอยุธยาอีกชิ้นหนึ่งครับเป็นเนื้อชิ้นเงิน เชตุพลบัวสองชั้นนะประมาณเนื้อชิ้นเงิน องค์นี้ก็ ลักษณะพระก็ จมูกโด่งๆมีหน้ามีตาครับนี่ชิ้นเงิน พลิกมาข้างหลังก็ผิวก็ตามลักษณะพระอยุธยานี่ เป็นชิ้นเงินตึงๆประหลอดวาวๆนะฮะ นี่ครับ แห้ง แห้งซีดไปแล้วนะฮะนี่ ช่วงข้างๆมีรอยตัดนะนี่รอยตัดนี่ นี่ฝั่งนี้ก็ ไม่มีคมแล้วฮะ นี่ ลักษณะ สวยครับ สวยมีหน้ามีตา ต่อไปก็มาดู อีกชิ้นนะฮะนี่ก่อนจะ จะจะจบแล้วนะฮะก็ใช้เวลามาเยอะอันนี้ก็เป็นพระเนื้อชิ้นเงินฮะ นี่ก็เป็น เนื้อชิ้นเงิน ลักษณะพิมพ์ก็ คล้ายๆนางกำแพงฮะนี่เป็นพระ เนื้อชินเงิน เนื้อก็ออกแบบชินเงินยุคเก่าๆพระแท้ดูง่ายฮะนี่ฮะเป็นพระกำแพง นางกำแพงเนื้อชินเงิน ต่อไปก็มาดูอีกสองชิ้นสุดท้าย ชิ้นนี้ก็เป็น เป็นพระเก่าอีกชิ้นหนึ่งครับนี่เป็นก็เรียกว่าพิมพ์คุดสาเล็กคุดสาเล็กตรงนี้ก็ผ่านการใช้หนึบๆมาหน่อยครับนี่พลิกข้างมา ก็ยังมีขอบไม่พิมพ์นี่ครับประกบมีพิมพ์ตัวบนตัวล่างขุดสาเล็กหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนี่นี่นี่ฮะลักษณะพิมพ์ตรงนี้จะน่าจะขยื่นขยื่นนิดนึงนะฮะเอียงเอียงขยื่นขยื่นนิดนึงนี่ฮะพระเก่าสนใจแบ่งปันก็ทักมาได้ครับมีราคาแบ่งปัน ถ้าจะรับประกันก็คงจะแพงตรงนี้เอาแบบราคามันๆแล้วกันครับ แบ่งเอาไปบูชากันครับ ต่อไปก็เป็นพระองค์สุดท้ายของคลิปคลิปนี้นะฮะนี่ฮะเป็นอุปคุตถือดอกบัวฟันปลาฐานฟันปลาเนื้อสำริดเป็นอุปคุตสำริดฐานบัวฟันปลาเป็นเนื้อสำริดเงินองค์นี้ก็จะออกเป็นเนื้อสำริดเงินยุคต้นๆฮะนี่เป็นพระยุคต้นเนื้อหานี่ก็ออกเจ้าน้ำเงินนะประมาณนี้นี่ครับถือดอกบัวมีประคำเนี่ยเขาเรียกกิ่งตั๊กแตนกิ่งเขาเรียกเขาเรียกว่าพระอุปคุตถือดอกบัวฐานฟันปลาอันนี้ประมาณนี้นะจะตั๊กแตนหรืออุปคุตก็ก็ประมาณนี้นะอันนี้มีประคำอยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นเนื้อสำริดเงินนะสำริดเงินซีดหมดอย่างเนื้อวนาก็ออกสำริดเงินตามฟอร์มนี่เป็นพระอุปคุตถือดอกบัวฐานฟันปลานี่เรียกยากเหมือนกันแต่เขาต้องเรียกอย่างนั้นครับเพราะนี้ถือดอกบัวด้วยเป็นพระอุปคุตถือดอกบัวอันนี้ก็ฐานฟันปลาอย่างเงี้ย <laughs> เรียกฐานฟันปลาแบบนี้นี่ฮะเป็นเนื้อสำริดเงิน ใต้ฐานนี่เป็นพระเลี่ยมพลาสติกไว้ครับที่ฐานก็จะมี จะมียันยันเป็นเลขหนึ่งเลขหนึ่ง อุณโลม อุณโลมอยู่ตรงกลาง ได้มาวันนี้เลยครับไม่ได้ไปฉายหนังที่ไหนครับ ก็มาพูดคุยกับ เอฟ ซี ช่อง YouTube เนี่ย พระยอดนิยมอีกชิ้นหนึ่งที่นำเสนอวันนี้ครับ องค์สุดท้ายของวันนี้ ก็ขอฝาก เอฟ ซี ไว้ พระทั้งหมดนะครับรวมๆก็จะประมาณนี้นะนี่ พระที่ฝากฝาก เอฟ ซี ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ ให้ความกรุณาทนฟัง เสียงไม่แหบนะ พูดเรื่องพระเรื่อยเปื่อยครับ ถ้าสนใจอยากบูชา ก็ฝาก ทักแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ผมเวียงห้วยแถลง ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ ห้า สอง เจ็ด ก็ เข้ามา search หาเบอร์โทรกันได้ นะ Google ก็ได้ครับพิมพ์คำว่าเวียงห้วยแถลงจะมีเบอร์ไลน์เบอร์โทรขึ้นมา ครับผมก็ขอฝาก ช่อง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเป็นกำลังใจ น้องใหม่ในวงการพระเครื่องอีกช่องหนึ่งครับ ทำคลิป เพิ่งเพิ่งทำไม่กี่ คลิปครับ ที่ห่างหายกันไปทั้งสองเดือนวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตาม เข้ามา ชมเข้ามาศึกษาทนฟังจนจบคลิปในวันนี้ขอให้ทุกท่าน เฮงๆรวยๆปังๆสุขภาพ แข็งแรงครับ มีโชคมีชัย ถูกหวยทุกงวดทุกท่านครับสวัสดีครับ